เราต้องแพ้นะ
เอาแล้วเปิดคลิปมาก็ตกหลุมแล้วทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DailyLife ครับผมตอนนี้เราจะ ตามพวกเขาไปนะจ๊ะ ได้ยินแวบๆว่าเขาจะไปตัดไม้ตัดอะไรนั่นแหละ เฮ้ยหมา โอ้ย พี่อย่านะพี่ อย่าเสี่ยงชีวิตนะ ไอ้เหี้ย ไม่กลัวอ่ะไอ้ทุกคนผม ไปทางลัดดีกว่า มันเป็นทางลัดที่ตอนนั้น ทางตรงไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ให้ตายเถอะพระสงฆ์ เฮ้ยเป็นการ <laughs> อ้อมที่แบบ ทุลักทุเลมากทุกคน
เอาเลยไม่มีใครสู้เจ้า เจ้าเก่งกว่า
กลัวมันทับ สลัด สลัด ล็อกมันเลย ล็อกมันเลย
ลงมาแล้วหนึ่งต้น
โอ้ย อันนี้เราจะเอาไปทำหลักเป๊ก การก่อสร้าง เวลาก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ไม้พวกนี้แหละ ส่วนใหญ่เขาก็ ถ้าใครมีก็ดี ถ้าใครไม่มีก็อาจจะต้องไปหาซื้อ หรือไม่ก็เอาไม้ไผ่เอา เดี๋ยวของคุณแม่จะไม่มีเนาะไม้ไผ่เนาะ
ใช้เยอะไหม มี
มีเหรอ
ไม้นี่ต้องใช้กี่ลำ
เอาประมาณสัก 4-5 ลำอ่ะ
ไม้ไผ่จะต่อ
โอ้ เอากลับได้หรือเปล่า
ทำไมเจ้าไม่เอาเลื่อยในเครื่องมือเจ้ามา
ไปละ ฮะเลื่อนไม่ได้เอามาดิ ลำเดียวก็เหนือไปเลย
แม่เป็นความดันเหงื่อแตกเลย กว่าทีมงาน
นี่เนาะ ต้นนี้มันตายแล้วหรือเปล่า
ใช้ได้หมดเลย เอาตัวง่ายๆได้ไหม
ได้ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ
มาต้องตามมาหน่อย
มาเลย
พ่อใหญ่กัปตันขับรถมาเหรอ
พอดีเลยเอารถมาลากพอดีเลยเนี่ย เอาตัวง่าย พอดีเอารถลากกลับเนี่ย
เอาเหรอ
ได้
ไหวหรือเปล่า
มันนังหน้า
อันนี้เป็นต้นที่สองนะครับ
เอาตัวง่ายๆคุณแม่ว่านะ มันไม่ยาก
ครับผม
อู้มันจะล้มไปทางไหนอ่ะ
พี่นายก็ ขับไปนะฮะตอนนี้
ล้มไปทางกล้องเราผม
ทางโน้นนะ
ขับมอเตอร์ไซค์มาดู
แล้วเอามือค้ำไว้นะ
สุดยอดเลยพี่นาย
ยัง
เราต้องเอากี่ต้นพี่นาย
ว่า5-6 ต้นอ่ะเจนพี่บ่าวแกจะทำ ไอ้อะไรนะ
เป๊ก
เสาเข็ม อะไรเข็มเหมือนร้านพี่เอกอะนะ
ตอกเสาเข็มกันทรุด
เออ
นี่ก็
ใช่มันมาทางโน้นแล้วนี่
ไปทำหลักเป๊กไม่หลักเป๊ก
กันไว้ก่อนนะ
เหยียบไหม
ก็เสาอะไรสักอย่าง
มันมาทางโน้นแล้วนี่
ลบลบ
บอกครับ
เห็นไปทางโน้นแล้วนี่ เฮ้ยหมาลบ
ตัดง่ายเนาะ
ฮะง่ายเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันง่ายได้ยังไงวะ เราทำไมตัดรู้สึกเหนื่อยอะ
เหยียบออกเลยเหยียบออกเลย
ผมลูกค้าพอรับ
เออ
โอ้ ปอน
อะไร
ใช่เปล่าปอนแนะนำนี่ ทำไมรู้ไปหมดทุกอย่างเลยนี่
เออ โอ้ยเอามือหักออกก็ออกเอาตีนเหยียบก็ออก
เหรอ
กิ่งเล็กๆเลยนะ
ถอดสุดยอดเลยก็เหยียบออกก่อนก็ได้
หมุนมานี่หมุนมานี่
มีดพระเจ้า
ได้ไหม
ยอดอ่ะ
นี่ได้ไหม
เฮ้ยโชว์หน่อยเฮ้ย
ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเรียงๆแล้วผมเอารถลากไปให้เลย
ช่วยนะ
นี่
ข้าวยังไม่ทันเรียงเม็ดเลย
ข้าวไม่ทันเรียงเม็ดเลยตอนนี้
เดี๋ยวผมช่วยขนวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
ลองทำมัด
ลำที่สองแล้วนี่
รถลากไปให้
รถอะไรล่ะนี่เหรอ
มอไซค์
เห็นได้ข่าวแรงไม่ค่อยมีนี่
ใช่
มันไหวเหรอ
แรงไม่ดีแต่ว่าคนแรงอยู่
ฮะ
มันหมดแรงกับเวฟนี่แหละ รถอะ
โอ้กัปตัน สุดยอดเก่งมาก โอ้แรงดีเลยกัปตันนี่
ใช่ไม่ลงรอยเดิมเลย
มีดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
เฮ้ยผมอุตส่าห์รับอย่าไปพูดขนาดนั้น
ต้องใช้แรง
ชมหน่อยว่าเข้า
น่าจะสู้เรื่อยพี่นายไม่ได้
เดินมาไปฝั่งนู้น
เฮ้ย ไปฝั่งโน้นบอกสรุป
ฝั่งนี้มันไปฝั่งนู้นเฉยเลย
ไอ้หลักเล็กๆนั่นน่าเอาอยู่นะ ไอ้ต้นเล็กๆนะเผื่อไปทำเป๊ก ไอ้นี่ปูน หรือว่าเราเอาพอใช้ก่อน
ใช้ก่อนก็ได้
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเอาอีกดีกว่าเนาะ
ได้หมด
โอ้สุดยอดจริงยังเลย
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ใช่ตอนนี้เราได้ประมาณ3ต้นแล้วนะครับ
เอากลับกันคนละลำนะนี่
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผม บ๊ายบาย